เย็นครับ ไปเลยไม่ มาเอามาเอา มันติดมือมาเอามาเอา
ไก่ไก่ไก่เอามึงกินแล้วไก่
เฮ้ยบ่อุ้ย
กินเลย
ปกตินี่ถ้าเห็นนี่ที่หูกลางอะไรนี่เฮ้ยอย่าชะบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับคุณ Channel ครับผม เพิ่นมวนเพิ่นมวน เฮ้ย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  เฮ้ย ไม่ได้เวลาเข้าบ้านแล้ววะไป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  ไปเร็ว มิ่ง เดี๋ยวเวลาเข้าบ้านแล้ววะมา อะไรอ่ะมันเกี่ยวเหรอ โอ้โหของชอบเลยอ่ะของชอบมิ่งมาแล้วอ่ะ นะครับ ของมากอะไรมันมาครับนี่ นี่ของมากอะไรตัวนี้แม่
แซ่บบ่แซ่บบ่
แชบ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 
แซ่บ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 
อะไรนะครับแม่
มือนี่น้อยกว่านี่หูจะจับของใส่ปากเลยเห็นบ่พุ่น
ว่าแล้ว
แซ่บ มันแก้วยังแซ่บแต่ว่า
<laughs>
เอา กินอีกวะ
เอาอยู่ครับ อร่อยแม่อร่อย
กูจะเอิ่นมันสิไปมันบ่ มามามิ่งมิ่งมามา มิ่งนี่นี่
ครับ
มันแก้วกินบ่นี่ นี่นี่นี่
<laughs> มาบ่เอาจะมาไหมเอา
มามามา มาเร็ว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 
มาไหม
มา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 
มาครับมา
มามามา
มา ไปครับไปอยู่ ของปวดลาเนาะ ของปวดลาเนาะ นี่นะเพิ่น เดินตามตูดเตยต้อยเลยครับ รู้สึกว่านี่สิมักมันเกี่ยวดีเนาะ เบิ่งเลยแม่คุณอย่านั่งลงยืน อย่านั่งลงอย่านั่งอย่างนั้นสิ เดี๋ยวก็ตั้งทักตั้งตักคุณจะทำไงอ่ะ <laughs> สู้แรงเอาไว้เหรอ อาแชบครับ อาแชบ แม่ครับ มันแก้วยังครับแม่ แม่ครับมันแก้วยังครับ ดูครับดู มือเขาหยิบเองสุดยอดเลยครับเอาปลายงวงอ่ะ แน่นอนเลยอ่ะ กำลังเคี้ยวอยู่ใจเย็น ฮึบ ทำเป็นแล้วครับทำเป็นแล้ว อาลาเชียบครับพ่อ พ่อครับ ไปเลยเอจะลืมชื่อฝากอาลานะครับผม อาลามากมากพ่อ <laughs> คุณก็ให้ก่อนจะให้เขากินให้เขาทำอื่นก่อนวะลองสิทำไหม อย่าเพิ่งให้เขาอ่ะให้เขายื้อแบบ หยิบเองไหมเห็นไหมเห็นตกปุ๊บเขาหยิบเอง ว่าหยิบได้ครับปลายงวงครับหยิบโอ้โห <laughs> แม่ ตรงที่มิ่งเล่นครับต้นไม้ที่มิ่งเล่นครับ สักวันท่อจะต้องแตกแน่ๆเลยคิดว่าเดี๋ยวต้องหาดินมากบกัน <laughs> ดู โอ้ย ตายแล้วครับตัวนี้ไม่เหลือน่าจะไม่เหลือ <coughs> ใช่ วันนี้ได้กินกิ่งไม้ครับหลังจากไม่ได้กินมาประมาณ2 อาทิตย์ เพราะว่าหลังจากนั้นก็ เกี่ยวหญ้าเอาเกี่ยวข้าว รอรถเกี่ยวรออะไรโอ้สารพัดสารเพเพิ่งเสร็จครับเมื่อวาน ก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้ว ครับ คิดถึงเจ้าตัวเล็กนี่แหละครับ นี่พามี่เย็นมาเลย ครับ จะไม่รู้จะใครจะคิดถึงพ่ออ้วนกับมี่เย็นหรือเปล่าไม่รู้เอ้ยดูท่ากิน
หอมก่อนหอมแก้มก่อน คิดถึงบ่คิดฮอดบ่ คิดฮอดแม่บ่
นี่เอาไปวันนี้ไม่เย็น เย็น <laughs> แล้วบนหัว ให้เขาหยิบจับก่อนลองดูใครทำเป็นไหมครับ <laughs> เราก็ไม่ได้เก่งในการจะฝึกทางนี้นะครับก็ลองดูตามไปเรื่อยครับ ก็ เรื่องฝึกช้างนี่ต้องพอเรียนครับเก่ง พอเรียน ทำน้องดาทำหมดทุกอย่างเลย
มา
เพราะอ้วนไม่ค่อยรู้นะครับว่าต้องทำยังไง
มา
ครับต้อง ให้ความให้เขาแบบปฏิบัติตามเรายังไงครับ ดู <laughs> รู้แต่มิ่งกินไม่เบื่อเลยนะ จริงๆ ผมสังเกตเห็นมันแก้วเนี่ย มันแก้วใช่ไหม
มันแก้วค่ะ
มันแก้วครับมันแก้วสำเภานะครับ ถ้าเป็น แม่หางดีกินก็บำรุงน้ำนมครับ ดู แซ่บ แซ่บแม่ เดินตามไหมครับเดินตามเต้ต้อยเลยนู่นน่ะ ไปไหนหมด
หูแล้วว่าของแสบมันอยู่ตรงนี้เอง อยู่น้ำอันนี้เอง
<laughs> ดู ไป ได้ปิดข้อได้กลับบ้านแล้ว
มา มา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  มิ่งมิ่ง
ดูหันหลังเลยอ่ะ เป็นของกินครับอะไรให้เต็มมันครับ มีเดินไปนู่นไปบ้านไป พอแล้วอ้วนแล้ว บ่อ้วนนะครับพ่อ มันมีไขมันครับ มื้อนี้ กินแล้วบ่อ้วนครับ บ่อ้วนคือพ่อดอกเอ้ยจักอีหยังพุ่งกับพุ่ง นะเพื่อนนะกิน อร่อยครับอร่อยอร่อยได้ยินเสียงกบกับกบกับเลยอ่ะ ไปไม่ไปนู่นไป
หมดแล้วนะหมดแล้ว
เรียกไปเรียกไป
หมดแล้วไม่ต้องออกมาแล้วนะ
เรียกไป อะไรอยากกินอีกแม่ ไม่เย็นครับไปเลยไม่
เดี๋ยวได้มันเลี้ยงเธอได้หมดแล้ว
อย่าไม่เกี่ยวตัว ดูวิ่งตามเลยครับ มีเย็นไปไหนก็ไปตามเลยครับผม ขอลาได้ไหม เหมือนแล้วมาแม่
มันหมดแล้ว
แม่ครับเหมือนแล้วนะ หลังก็มึงแคบเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
อยู่ไปโดดเดียว อยู่ไปโดดเดียว
มาพี่มาพี่มามา
เพราะว่ามี
มามา มามา
เดี๋ยว มานี่มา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  มา มันมีหรอกลูก
เดี๋ยวจะเอากล้วยมาให้กินด้วย
ไปแล้วไปแล้วไม่หนีแล้วไปเจ้าไป
มามา
กินไปไปของแสบไป มันมากิน
เครียด
ไม่เครียดแล้วมากินกล้วย มันเกี่ยวกินอยู่ ไข่ถิ่ม ตาครับช่วยหลานนะครับผมคุณยายตีหลานนี่
มามามา
<laughs> พ่ออ้วนครับ พ่ออ้วนครับ ช่วยหลานนะครับผม ช่วยหลานแน่
มากินกล้วยมามามา
อย่านะอย่านะ
นี่นี่
ไม่ต้องไปลงไม่ต้องไปมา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 นี่สายไฟไม่ใช่ลงมา กินอยู่บ่กล้วย
เอานั่งเอานั่งคนละค่ะ นั่งข้างนี้ มิ่งนั่งข้างนี้ นั่งข้างนี้
คือนั่งครับนั่งคนละข้าง
มานั่งลงนั่งลง
นี่
นั่งลงคนละข้างเฮา เออนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงคนละข้างเร็วๆ
<laughs>
นั่งลงละ
ของหลาได้นี่ ของหลาได้นี่
ให้นั่งแน่
นี่ของหลาได้นี่
ให้นั่งน้ำแน่
นี่
ให้นั่งน้ำแน่
ของหลาของหลา
เร็วๆ นี่แม่ กินบ่
เห็นไก่ไม่ได้เห็นไก่ครับเห็นพี่โต้งครับพี่โต้งไอ้จ้อน
เออเป็นหยัง
อันนี้ลูกรุ่นที่3ครับ10ตัว รุ่นที่3 10ตัวครับ
มา มาเร็วมาเร็ว นี่แม่มานั่งคนละข้างนี่แม่
รุ่นแรก ไม่รอดทักตัวเลยครับ
มามา
มีตัวโตเลย คืนเดียวหมดเลย5ตัว
มานั่งคนละ
เพื่อนนะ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 
นั่งคนละข้างนี่แม่
<laughs> อียะ อียะอย่างไรนะ
มันจะเกิงกันไหมลองนั่งดูดิ
อียะ
นั่ง
ของลาจะนั่งผู้เดียวไปเลย ไปไป ไม่อยากกินไม่เคี้ยวนะ กล้วยไม่ใช่อะไรกล้วย ดูแล้วเดี๋ยวคายออกมาเนี่ย
เอ้า
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ มันหังดีครับ ไหมิ่งมงคลแล้วก็ปอตำติดชีวิตช้างแม่ไม่กินนี่เนี่ย เสร็จแล้วพี่จ้อนเรา
เอาเลย บ่กินสั่งบ่กินไก่กินโหลดไก่ ไก่กินเลยไก่
พอเรียนทั้งวันครับวันนี้น่าจะไม่สดใสร่าเริงแล้วแหละน่าจะง่วงนอนแล้วแหละ เหนื่อยทั้งวัน
บ่กินเลย
เมื่อกิน มึงวะ มาเอาเอา มันติดมือบ่เอาบ่เอา
ไก่ไก่ไก่เอามือกินเลยไก่
เฮ้ยบ่
กินเลย
ปกตินี่ถ้าเห็นนี่ที่หูกลางอะไรนี่เฮ้ยอย่าชะบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่างเขาหรือเปล่าวะตัวใหญ่กว่าแล้ว
น้ำลาย
อย่านะ
เดี๋ยว
อย่านะอย่านะ อย่าแบนแน่อย่านะ อย่านะอย่านะอย่าแบนแน่มาเนี่ย จะสีมืดต้องอยู่ฝั่งนี้จะไม่มืด เฮ้ย
เขียวไปใส่ไม่ใช่มันเขียว
พูดนี่ เศร้าเขียวแล้ว เป็นหน้าขาวแล้วมันนี่ <laughs> เย็นแล้วไปแล้วนี่พ่อครับให้ผมจัดการมันนี่ นี่น่าอาจจะบ้า
มาเด้อมาเด้อมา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 เร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปลูกไปหาแม่ไป
มามา
ไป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 
เข้าบ้านเข้าบ้านมามา ไปไปพอละพอละ
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ
ไป
เป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
เร็ว มา
อะไรพระท่านอยากเข้าเนาะ อะไรอยากอยู่ห้องอยู่พี่ละ ไปแล้ว ออกมาอุ้ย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 
ไปลูกออกไปออกไป มิ่ง มิ่งออกไปลูกออกไปออกไป ไม่เอาบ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 ่เอา มิ่งมา
ออกมาลูกออกมาออกมาออกมา
มามามา คุณแม่ขี่สอง
เย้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 
ไปเร็ว มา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 มิ่งมิ่ง
เย้ พ่อครับมาฟ้องเหรอ
พูดแม่เจ้าเอิ้นแล้วเร็วๆไป
เรียกแล้วเรียกแล้วเร็ว เรียกแล้วเร็วเร็วเร็ว
แม่เจ้าเอิ้นแล้ว
สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม